โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน สี่สิบเก้า นาทีนะคะ ในวันที่ เก้า มีนานะ เรากำลังจะจองตั๋วไปประเทศที่ไกลที่สุดในชีวิตของเรากัน ก็คือประเทศอาร์เจนตินาค่ะ โอเคเราจะมาจองตั๋วไปยังดินแดนแห่งความฝันของเรากัน โอเคนะ
ไงลูกสาวกำลังจะไปเที่ยวอีกแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกกลับมาครบ สามสิบสอง แล้วมากินข้าวกับป๊าป๊ามาม่า
และขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่อเมริกาใต้แล้วค่ะ
อยู่ๆก็ตื่นเต้นแล้วก็กลัวมากๆ
เคลียร์สายแล้วจะตกเครื่องแล้ว โอเค ได้ตั๋วมาแล้วทุกคน และนี่เราก็เหยียบเมืองบัวโนสไอเรสอาร์เจนตินาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว้าวน่ารักมากเลยย่านนี้ พี่บี ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะมาเยี่ยมคนไทยในต่างแดนแล้วจะเจออะไรแบบนี้ One two three Hola ถึงเวลาต้องไปแล้ว เช้า เช้า
เอาจริงไหมไม่คิดเหมือนกันนะว่า จะมาได้ไกลขนาดเนี้ย
ไปขึ้นเรือดูเพนกวินกัน ข้างหน้าคือเพนกวินนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนอยู่บนเรือนะคะ
ว้าดูแสงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เชี่ยนี่มันคือดินแดนสุดขอบโลกที่แท้จริง
ว้าว เห็นฟิชรอยตลอดทางเลย
วิวข้างหน้ามันสวยมากเลยอะเป็นความฝันของเราเลยอะในการมาที่เนี่ย
แล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้กินขนมคนเดียวละเพราะเรากินขนมกับเพื่อน
<laughs> และตอนนี้เราก็มาถึง viewpoint แรกของเรา นี่แค่จุดแรกเท่านั้นทุกคน นั่น ยอดเขาฟิชรอย
นี่มันสวยเกินไปแล้วอะ
และตอนนี้เราก็มาถึงฟิชรอยแล้วค่ะ
คือเราอ่ะเคยเห็นแบบภาพนี้ในแบบหนังสือ แต่นี่คือแบบเรามาเห็นของจริงอ่ะท้องฟ้ามันสวยจัด
ว้าวธารน้ำแข็งใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็อยู่กลางธารน้ำแข็งแล้วนะคะ
ฮัลโหล เชี่ยกี้มีคนแบบนั่งจะล้วงโทรศัพท์อ่ะทุกคนมีเรื่องจะอัปเดตตั๋วมาชูปิชูเต็มไปจ้าไปจ้าเออฉันต้องไปไหนอ่ะคืออะไรนั่งลงไปเหรอไม่เห็นมีใครบอกไว้เลยอะไรวะโคตรสวย มาชูปิชู พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเราต้องรีบเดินก่อนที่มันจะมืดนะ มืดน่ากลัวมากเลยอีกนิดเดียวอย่าหาทำฉันมาถึงแล้วอ่ะ และตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่มาชูปิชูแล้วค่ะว้าว ทุกคนดูว้าวมนทนามาชูปิชูถึงแล้วค่ะดูวิวตรงหน้าดิ มาทำอะไรดูสิฉันมาถึงแล้วทุกคน เย่ ที่นี่บราซิล อลังการมากบ้าไปแล้ว ก็วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเราก็จะกำลังเดินทางกลับประเทศไทยกันนะคะ ใจหายเหมือนกันนะเนี่ยไปกลับบ้านกัน ภาพจำยังชัดเจนเวลาผ่านไปไวมากเวอร์ บ๊ายบาย